มือเขียนบท Anime Bocchi the Rock โดนทัวร์ลงเพราะตัดฉาก service ออกไป และ nerf ตัวละคร คุณเอริกาโยชิดะมือเขียนบท Anime ได้มีการให้สัมภาษณ์ในงาน Anime Fantasista Japan สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่แล้ว คุณโยชิดะได้พูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนบทบางส่วนที่เธอนั้นนำมาดัดแปลง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือโบจิ เธอได้บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็น Anime ไม่ได้แปลว่าจะทำอะไรก็ได้ เธอนั้นมองว่าเหล่าแฟนๆ มีสิทธิ์ที่จะวาดหรือจินตนาการส่วนตัวได้อย่างอิสระ แต่ถ้าหากมันอยู่ในฐานะ official การให้ตัวละครนั้น service มากเกินไป เป็นเรื่องที่เธอนั้นรับไม่ได้ ถึงมันจะเป็นแค่ภาพ แต่มุมมองของเธอนั้น ตัวละครนี้ยังเป็นเด็ก เธอได้บอกว่าถ้าจะให้เรื่องนี้ดังออกไปทั่วโลก ฉาก service นี่แหละคืออุปสรรค คือตัวฉันเป็นแม่ ถ้าฉันไม่อยากให้ลูกชายฉันดูอะไร ฉันก็ไม่ใส่ เรียบร้อยสิครับ โดนทัวร์ลง ส่วนมากก็จะบอกว่าเจแม่งไม่เคารพต้นฉบับเลยว่ะ ส่วนตัวผมก็โอเคนะบอจิไม่ได้มาทางนี้อยู่แล้วอะแต่ถ้าเป็น Anime service แต่ถ้า service ออกมันก็ไม่โอเคนะ